ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม แสตมป์ GameTv นะครับมาเล่นเกม Total Order สี่ นะครับ ก็เป็นเกมเต่าน้อยผจญภัยนะครับ ใต้ทะเลนั่นเองก็เป็นเกมเก่าแล้วนะฮะ ก็ ด่านที่หนึ่งเลยนะหนึ่งต่อหนึ่ง Let's go ไป ชึบ ชึบ อ่า รู้สึกว่าคอนเซปต์เกมนี้ผมลองเล่นไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่า เล่นไม่จบนะ ผมเล่นถึงหนึ่งต่อสี่แล้วก็ออกไปนะ พอเข้ามาอีกรอบนึงนะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มใหม่ก็ไม่เป็นไรก็เลยอัดคลิปไปด้วยเลย น่าจะเล่นให้จบด่านบอสของ ด่านที่หนึ่งหรือเปล่า นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บเพชรนับตัวเกม เออเก็บเพชรไปเรื่อยกระทืบมันไปครับ กระทืบปลาหมึกโง่ๆไปเลย ชึบ นี่ ลองกลับบ้านนี่ครับกลับบ้านแล้ว เย่ ไป ชึบ สูตรนี้คือทั้งบนนะ ลบมือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บตัว ขึ้นไม่ได้นี่หว่าเออขึ้นไม่ได้เฮ้ยแม่งก็เจ็บตัวเลย เฮ้ยไห ขอไปเก็บไหก่อน ชึบ เจ้าหมึกน้อยหมึกน้อยเหรอ เนี่ยหีบสมบัติ นี่ครับ ชึบ ชึบ นี่ครับโอ้ยเลือดเก็บเลือดเลยเอ้ยหีบสมบัติ ทืบมันก่อน ทืบมันก่อนแล้วค่อยเก็บ ชุบอ่าออกซิเจนครับเติมออกซิเจน เฮ้ยมีที่เกิดนะจุดเกิดนี่จุดเกิดเรา กระทืบมันโอ้ยไม่ถึงเจ็บตัวเลยไม่ถึงเจ็บตัวเลยเฮ้ยมีเลือดให้เก็บด้วยครับ วอบ อือหือ ที่สูงเอาไปที่สูง เฮ้ยชึบ โอ้ยเจ็บตัวอีกแล้วเจ็บตัวอีกแล้วทำอะไรแล้วเจ็บตัวตลอดเลย โอ้จะถึงบ้านแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ไม่ได้เล่นตั้งแต่ไอ้น่าจะป สี่ ป ห้านะครับ ไม่ได้เล่นนานมากตอนนี้อยู่อยู่ ปีสามจะจบปีสามแล้วกลับมาเล่น อือหือ นานจริงๆอ่าถึงบ้านแล้วโอ้ อ่าด่านนี้มีต้นไม้กินคนนะครับ อุ้ยเจ็บตัวตั้งแต่เริ่มเกมเลย ยังไม่ทันได้ก้าวออกจากหน้าประตูบ้าน ชุบนี่ อันนี้จะเป็นเหวนะครับ เออ ตกอีกแล้ว ตกมาโดนหมึก ฮะ เดี๋ยวตกมาโดนหมึกช็อตเหรอ หมึกช็อตเหรอ เล่นไปเลยครับเล่นไปเลยโอ้ เก็บไหก่อน อืมแล้วลงไปข้างล่างกันชอบชอบ ชุบชุบชุบ อ่า เฮ้ยมีไห วิดีเมื่อกี้ไม่โดนหมึก นี่อ่ะเราต้องกลับขึ้นไปทางเดิมใช่ไหม ทางเดิมอีกแล้ว เฮ้ยออกซิเจนเรา ลดมาจะครึ่งถังแล้วครับ นี่ออกซิเจนชึบ ไม่ไงถึงบ้านพอดีเลย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันดับนี้มีเม่นนะครับ เห็นไหมน้องเม่นอยู่ตรงพื้น ตืดตืดตืด อืม อะไรมันจะขนาดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงเป้าหมายแล้ว หุ้ยจุดเกิดนะครับ ลงไปกระทืบหมึกถึงสองตัว นี่ ออกซิเจนสำคัญมากเลยนะออกซิเจน เลือดเราไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ออกซิเจนสำคัญมากถ้าหมดนี่เราก็ตายนะครับ นี่ไง นี่ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่งเลยต้นไม้กินคน เมื่อกี้รู้สึกมันจะผิดจังหวะครับจังหวะลงผิดจังหวะ นี่เฮ้ยจุดเกิด ลงมากระทืบหมึกนี่กระทืบหมึกสองนี่ ชึบ อ่าเฮ้ยออกซิเจน โอเคเต็มแล้วเต็มพิกัดแล้วอุ้ยแม่งเอ้ย ลงมาผิดจังหวะอีกแล้ว ผิดจังหวะอีกแล้ว อุ้ยแม่งเอ้ยโดนแม่น นี่หัวแตก เก็บตังก่อนมันเห็นมันมีหีบสมบัติอยู่ไงเออ ตึ๊ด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  อ่าเหล่านี้รู้สึกจะมีปะการังนะฮะ ปะการังฟองน้ำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยไม่ได้เล่นนานแต่จำได้ไอ้ปกติถ้าเป็น ภาคแรกนี่มันจะอยู่บนบกใช่ปะ เออแล้วมันต้องอยู่บนบกก่อนนะถ้าจะไม่ผิดเอ๊ะหรือมันอยู่ในน้ำก่อนวะ เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดมันอยู่บนบกก่อนนะใช่ไหม มันอยู่บนบกก่อนจำได้มันจะมีไอ้ที่เป็นต้นมะพร้าวให้เตะต้นมะพร้าวพวกเนี้ย เออ ภาคแรกปะ ผมว่าน่าจะภาคแรกแหละแต่ทำไมของผมมันมามันอยู่ใต้ทะเลเลยวะ วิ ชวบ โอ้ เกือบแล้วสับขาลอก ชุบ ปุ๊บนี่จอดอย่างสวยงามจอดอย่างสวยงามอืมกระทืบไปเลย เฮ้ยออกซิเจน เฮ้ยหมึกมาหมึกมา เดี๋ยวรอจังหวะหมึกข้างบนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ นี่ไง เฮ้ย อืมโดนข้างล่างไม่เป็นไรเรามีมีเลือดอยู่มีเลือดอยู่ นี่อุ้ยได้หัวใจด้วย โดดข้ามมาเลยนี่ไง ออกซิเจนหน่อย อืมจุดเกิดนะครับ พรอมพุบเข้าหัวพุบเข้าหัวเอ้ยหัวใจโอ้ยหัวใจ ทุกนี้ได้เยอะจริง นี่ไงหัวแตก เจ้าหมึกน้อยผู้น่าสงสาร นี่ไง ชุบ โอ้ถึงบ้านแล้วนะครับโอ้ยมีสมบัติข้างหลังข้างล่างมีสมบัติอยู่โอ้ย หิวโหยเงินเหลือเกินตรงนี้โอ้ ซึ่งจะมีไอ้เกาะเคลื่อนที่นะครับ เฮ้ยแม่งเอ้ย มองไม่เห็นปลาหมึก มันอยู่ในหลืบแบบนี้ใครจะมามองเห็นโอ้ย เจ็บหนักซะเหลือเกิน อยู่ในอุโมงค์ที่ไม่กระโดดที่มันกระโดดไม่ได้แบบนี้อ้อ โอ้ เอา เจ็บอีกแล้วแล้วก็คิดว่ามันจะลอยขึ้นโอ้โห นี่แน่นี่แน่ โอ้ย โอ้ย แต่มันยากอย่างนี้ รอข้าก่อน รอข้าด้วย เข้ามาแล้ว ชุบ เฮ้ยชุบโอ้ นี่ไง รอข้าก่อน โอ้ยนี่เกือบเกือบคิดว่าจะตกลงไปตาย แอะ นี่ไงนี่ไงโดนไปสองคิว ชุบโอ้โห ไม่พลาดได้อย่างไรนี่ เฮ้ยเลือดเอาเลือดเต็มอยู่นี่ไงกระทืบมันออกซิเจน นี่ไงเราไปเลย โอ้ว้า ชึบหนึ่งสองเรียงตัวเลยพี่น้อง เรียงตัวเลยคุณผู้ชม ชึบ อ่าโอ้โอ้โอ้เยอะเกินเยอะเกิน เฮ้ยพลุบพับพลุบพับเลย เดี๋ยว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 โอ้ย เจ็บเหลือหลาย เลือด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  ไม่เลือด พลุ่มพลุ่มมุมโอ้ย สูงสุดๆแล้วก็ลงมาเจ็บตัวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เจ็บตัวอีกแล้วโอ้ ชุบเขาให้ ปุ๊บโอ้ยแม่งเอ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ย เจ็บอีกแล้ว โอ้ย มันเยอะจังวะ ข้าขึ้นไปด้วยใครทางไหนก็ได้ขอขึ้นไปด้วย จะตายแล้ว ทีเดียวเอง เฮ้ยฝั่งนู้นมีเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตก จะตายแล้วคุณผู้ชมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยถึงบ้านพอดีเลยโอ้ยเกือบแล้วไง เกือบแล้ว อ่าด่านบอสแล้วคุณผู้ชม มา ชุบยังไงวะโดนหัวปะเนี่ยไม่อ๋อผมจำได้แล้ว โอ้แล้วผมไปเหยียบมันทำไมเนี่ย ต้องใช้ไอ้คลื่นน้ำนี้ โอ้ย เดี๋ยวรอก่อน มันมาตรงกลางครับ โอ้พลาดอีกแล้ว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  ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม หันหัวก่อน อ้อ เราตายกลางอากาศเลย เดี๋ยวนะมันไปยังไง จำได้มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่หัวแบะหนึ่งที โอเคได้แล้วได้แล้วดูว่าระยะกระโดดมันจะใกล้มากเลยนะครับ อ่ะเจ็บอีกแล้วมันจะใกล้เกินไปไหน ระยะกระโดดมันอยู่แค่ข้างหน้าคุณผู้ชม คิดว่าไอ้ตัวเด้งนี้มันจะไปได้ไกลสิ นี่ไง อืม ตานี้บูออกมาเลยเอาไม่นะเราไปโดนตัวเด้งอีกแล้ว บอสมันน่ารักนะไม่ได้น่ากลัวเลยบอสอะ ชุบนี่ชนะเป็นไงล่ะ เย้ ก็ชึบ ชึบ ชึบ
ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。